อ่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่องหนูนิดใจดี เรื่องหนู นิดมีน้ำใจกับเพื่อนเพื่อน
อ่านดังๆด้วยค่ะ เช้าวัน
เช้าวันหนึ่งหนูนิดไปโรงเรียนพร้อมกับ
หนูไปรอก่อนเดี๋ยวจะเรียกครับ
เพื่อนเพื่อน
อ๋ออ๋อหนูสอบอ่านแล้วเนาะครับ
พอถึงโรงเรียนหนูนิดก็ไปบอกเพื่อนเพื่อนว่า
เก่งเขียนลายมือสวยขึ้น
วัน ให้พวกเราเอา
อืม
ของเล่นมาเล่น อยู่ที่โรงเรียน
อือฮึ
เพื่อนเพื่อน
อ่านไปเลย
ของหนูนิด ก็
ก็บอกว่า
บอกว่า ได้เลย พวกเราก็ อยากเล่นของเล่นอยู่ ที่ ก็ อยากเล่น หนู นิด ก็บอกว่าผู้ชายเอา ของเล่น
เอารถ
เอารถของเล่น
โอ้เก่งเขียนคำว่ารถก็ถูก
ผู้หญิง เอาตุ๊กตามา ที่โรงเรียน และเอามาเล่นกันที่โรงเรียน
เขียนเล่าเรื่องได้ดี
พอถึงวันพุธ เพื่อน
เพื่อน
เพื่อนก็เอาของเล่น มาเล่นที่โรงเรียน
อ่านดังๆหน่อยไม่ต้องกลัวหนูเขียนได้ดีแล้วนะนี่
พวก
พวก
เล่น
พอเล่นพอเล่น
พอเล่นจน เสร็จหนูนิดก็บอกเพื่อนเพื่อนว่า
อืม อืม
ได้ เล่น ที่
ที่
อื่น กันเถอะ
อืมอืม
เพื่อนเพื่อนก็ บอกว่า ทุก
ทุกอะไร
ถึงเวลา
ถึงเวลาครับ
กลับบ้านแล้วเพื่อนเพื่อนก็
อืม
บอก ว่า กลับบ้านกันนะ
อือฮึ
หนูนิดก็ บอกว่า
บอกว่าอะไร เอาของเล่น
เอาของเล่น
ของ
ของฉันกลับไปเล่นที่บ้านสิ
เขียนหนูเขียน จินตนาการดีมากก็จะปรับที่คำที่เขียนหนูเขียนคำรอบนี้หนูเขียนคำว่าโรงเรียนได้ถูกนะ แต่ยังมีบางคำที่สะกดผิด คำว่าเพื่อนบางคำเขียนถูกอันนี้ถูกใช่ไหมคะตัวนี้ถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็ให้ปรับแก้นะคะให้ถูกต้องแล้วก็จำนะลูกนี่คำหนูสื่อสารออกมาดีนี่คำนี้หนูบอ กบอกแต่หนูเขียนบองอ บองความหมายมันก็จะผิดเพราะฉะนั้นคำไหนที่หนูเขียนคำว่าบอกหนูดูสิ ให้ปรับเป็นตัวอะไรสะกดลูก
กอไก่
กอไก่จำไว้ว่ารอบหลังถ้าหนูจะเขียนคำว่าบอกต้องใส่อะไรสะกดคะ
กอไก่
ให้แก้ไข